สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับผมนะครับ ที่ช่อง YouTube ศรัทธาหลวงตาบุญชื่น เสี่ยตั้มเจ๊ณีนะครับ พี่น้องญาติธรรมนะครับ สาธุสาธุครับ สาธุสาธุ สาธุสาธุ สาธุครับสาธุ สาธุสาธุครับ พี่น้องนะครับที่มานั่งรอหลวงตานะครับ ต้องใส่แมสด้วยนะครับ ก็ฝากพี่น้องทุกท่านนะครับ
เก็บผ้าครับเก็บผ้าครับไม่ต้องเช็ดผ้าครับ ยกมือพนมไว้ครับ
สาธุสาธุครับ ใส่มือไว้นะครับ ถอดหมวกด้วยนะครับถอดหมวกด้วยครับ
ถอดหมวกถอดหมวก
<laughs> ครับต้องถอดหมวกนะครับอ่าพี่น้อง อ่าถ้าไม่ถอดหมวกหลวงตาท่านก็ไม่ได้เคาะให้นะครับ อ่าระนองสี่สิบเอ็ดกิโลนะครับ ชุมพรหนึ่งร้อยหกสิบสามกิโล ตอนนี้ก็ใกล้เข้ามาแล้วครับ สาธุสาธุครับ
จับน้ำถวายด้วยนะ
สาธุสาธุครับ
ยกยกน้ำถวายด้วยครับ
สาธุ สาธุสาธุครับ
ขอขอห่างเลยนะฮะสองคันนี้นะครับ พี่สมคิดครับพี่สมคิดฝากประชาสัมพันธ์เลยนะ ไม่น่าจะใช้ กล้องเดียวกัน สาธุครับสาธุ
สาธุสาธุครับ
ฝากฝากประชาสัมพันธ์นะครับเนี่ยรถรถเราเขต
ยกน้ำถวายด้วยครับ
ตู้นะฮะกับปิกอัพนะครับ
สาธุสาธุ
ห่างกว่านี้เลยนะครับ
อากาศไม่พอนะ
นำยาวๆไป
สัญญาณ
เพื่อลดปัญหาวสามสิบเก้านะครับ
พี่พี่พี่บอกรถตู้ให้นำห่างไกลๆเลยครับ
สาธุสาธุครับ
รับต่อเลยครับ
วสี่นะครับวสี่ครับ จะแจ้งให้ทราบเป็นระยะนะครับ กว่าจะเอาอยู่ต้องถ่ายตั้งนาน ออกเลยครับออกไกลๆเลยครับ สองเลยมอเตอร์แลนด์มอเตอร์แลนด์บอกบอกคันนั้นออกไปไกลๆเลย ฝากฝากบอกคันนั้นนะครับบอกบอกไกลๆเลย ไม่ไกลเยอะครับ ไม่จำเป็นต้องอยู่ใกล้เดี๋ยวรถไปอั้นเดี๋ยวก็ถึงตรงนี้ออกเลยครับ
บอก บอกว่าไปไกลๆคืออะไรแบบนี้
ครับตอนนี้ก็หลวงตาท่านจาริกธุดงค์นะครับ มาถึงลำห้วยจระเข้ใหญ่นะครับ ครับก็กำลังจะข้ามห้วยจระเข้ใหญ่นะครับ ส่วนระยะทางละแวกนี้นะครับ ก็จะไม่มี หมู่บ้านนะครับ เป็น สวนปาล์มสวนยางพารานะครับ ครับตรงนี้ก็เป็นห้วย อ่าจระเข้น้อยนะครับ เมื่อกี้จระเข้ใหญ่ นะครับ ตอนนี้ก็ผ่านห้วยจระเข้น้อย
ครับก็พนมมือ
จับน้ำไว้นะครับ สาธุสาธุครับ คุณป้าจับน้ำไว้ด้วยนะครับ
น้ำน้ำ
จับน้ำครับยกขึ้นครับสาธุสาธุครับ
ครับอย่าลืมยกน้ำถวายนะครับ
สาธุสาธุครับ
กันก็ได้
สาธุสาธุครับน้ำเดี๋ยวจะมีด้านหลังมารับนะครับ สาธุสาธุ สาธุสาธุครับ พี่จับจับน้ำถวายหลวงตาด้วยเด้อยกขึ้นครับสาธุคร
ครับ อย่าลืมยกัน้ำถวายด้วยนะครับ
บ พี่เอาไปเป็นน้ำมงคลก็ได้มีขวดเดียวเก็บไว้เด้อ สาธุสาธุครับ
เก็บไว้เป็นน้ำมงคลนะ
อ่าสาธุสาธุ สาธุครับ
โมทนาสาธุ
ครับพี่นางครับพี่นางอยู่
ถอดหมวกด้วยเลยพี่เด้อ ถอดหมวกด้วยครับสาธุครับ
จะมีรถล็อกอยู่
สาธุสาธ
สาธุครับผม
ุ ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดติดตามนะครับและกดกระดิ่งไว้ เพื่อรับชมนะครับคลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube ศรัทธาหลวงตาบุญชื่นนะครับเสี่ยตั้มเจ๊ณีนะครับ
ฝากฝากนะครับ
ฝากพี่น้องนะครับได้เข้ามาติดตามรับชมนะครับ
สวัสดีครับ
ทั้งสองช่องนะครับ รวมทั้งช่องตั้มดัมซิ่งด้วยนะครับพี่น้อง พี่น้องเข้ามาเป็นกำลังใจติดตามเนาะ ก็ขอบคุณพี่น้องญาติธรรมทุกท่านนะครับ